เอาละครับท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย ท่านผู้ชมอยู่กับคลิป 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นะครับผมก็ผมขออภัยด้วยนะ เพราะว่าแบบ คือแบบคลิปที่ผม สร้างขึ้นมานะครับผม ในตอนที่เวลประมาณ 30-40 เนี่ยครับ 40 ถึง 90 ครับ มันเป็นแนวเอียงครับ แล้วภาพมันเบลอนะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับผม มัน ยากต่อการเล่นนะ ก็ แบบ มันจะมองยากๆนะครับผมก็ผมขอไปด้วย ผมไม่ได้เอามาลงนะ มันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับผม โอ้นะ ก็ขอให้รับชมคลิปนี้อย่างสนุกแล้วกัน พอดีเพิ่งตื่นนะครับผม พอตื่นมาวันแรกนะครับผมผมก็มารับ quest กับชายคนหนึ่งนะฮะ แล้ว quest ของชายคนนี้นะครับผมก็บอกว่าให้ไปจัดการโจร 5 ตัวนะครับผมผมก็ไม่สงสัยอะไรแล้วผมก็ไปตีโจรแล้วก็ทำ quest blah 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 ตลอดเวลาเลยครับผม ผมเนี่ยก็ได้ต่อสู้จนตาย ซึ่งมันเป็นอะไรที่อนาถมาก ไม่เคยมีใครตายเพราะบอทกากๆมาตลอดเลย มีแต่ผม แล้วก็มีคนมาฆ่านะครับ ซึ่งเป็นผู้หญิงนี่ แล้วเขามาแย่งแบบหน้าด้านๆเขาเป็นไรไม่รู้นะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวผมไม่รู้สิว่าจะเร่งคลิปหรือ <coughs> เร่งคลิปหรือตัดคลิปดีนะครับผม แบบเร่งคลิปให้มันเร็วๆ หรือว่าตัดคลิปแบบให้มันว้าไปเลยอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปตอนช่วงนี้แล้วกันนะครับผม อันแน่เห็นไหมคุณผู้หญิงคนนี้มันจะมาแย่งผมอีกแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก ผมน่าเกลียดแบบนี้สุดๆไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาคงจะโสกังมากๆ แล้วต้องแบบขอทานมาขออาหารจากคนอื่น นะครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้นะก็ผมขอโทษด้วยนะ ผมพอดีดัดเสียงแบบผมชอบดัดเสียงนะเสียงมันจะแปลกๆ แล้วผมก็หนีเซิร์ฟเลยนะผม เพราะว่ามัน น่ารำคาญนะฮะ เอาละครับก็มากันเซิร์ฟที่2แล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็ดูน่าสงบสุขแล้วก็มีคนไทยด้วยนะ ก็นะครับมันน่าจะสนุกน่าดูเลย งั้นไปดูผมฟาร์มกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดนะกันนะ เพราะว่าช่วงนี้มันค่อนข้างจะน่าเบื่อเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ ผมน่ะกำลังจะไปเกาะลิงกันเลย เอาละครับก็ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่เวล9แล้วแต่ผม เนี่ยก็จะ ผมไม่รู้สิว่าตัวเองจะเอาถึงเวลเท่าไหร่ ท่านผู้ชมก็รับชมกันไปเลยนะครับผม อาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยก็เพราะว่าผมเนี่ยไม่ใช่สายเติมนะไม่ค่อยมีตังค์ด้วย รหัสนี้ ใช่ไม่มีตังค์เติมนะรหัสสำหรับรหัสนี้นะ ส่วนรหัสอื่นเติมยับยับอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมว่าจะเติมมาสเตอร์ไม่ใช่มาสเตอรี่สิ ผมว่าจะเติมเขาเรียกอะไรนะอ๋อมันนี่คูณ2ให้กับรหัสนี้นะครับผม รหัสนี้ต้องใช้ทำหลายอย่างแน่นอนนะ ผมว่าผมอาจจะได้เติมอีกตอนเปิดเทอมแหละเพราะว่าผมไม่มีเวลาไป แบบ เติมทูมันนี่เลยไม่ใช่ทูมันนี่ เราไปดูการเล่นคลิปกันเลยนะ มีชายคนหนึ่งนะไม่รู้ว่าใช้ผลอะไรผลสายฟ้าหรือผลน้ำแข็งก็ไม่รู้ เข้ามาใกล้ๆแล้วใช้ผลน้ำแข็งเขายื่นผลระเบิดให้ผมนะแล้วผมก็กินไป <coughs> ตอนนั้นผมไม่รู้ <coughs> เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นโควิดวะ
หมดตอนนั้นผมรู้เลย น้องกดค้างด้วยแล้วก็ตูม แรง มั้ง ถือว่าแรงนะเพราะว่าผมเคยใช้ฟาร์มมาก่อนแล้วมันฟาร์มดีด้วยนะ เอาจริงมันฟาร์มดีนะครับผม ก็นะเราไปดูการเร่งคลิปอีกทีกันเลยนะครับผมท่านผู้ชมสามารถแนะนำมาได้นะว่าแบบเร่งคลิปหรือแบบตัดเลยนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไหนมันดีนะครับผม ก็นะไปรับชมกัน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นโควิดเงียบๆ 100%
<coughs> เร่งคลิปกันเลยนะครับผม กูไม่ได้เป็นโควิดโว้ย ชาโจรสลัดนั้นเราต้องซื้อเรือโตกังมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็น่าจะได้ไปเกาะลิงแล้วนะครับผมก็ ไปรับชมกันเลยนะว่ามันจะฮาหรือมันจะสนุกหรือมันจะน่าเบื่อสักแค่ไหนนะครับ ซึ่งมันฟาร์มนานนะเพราะว่าแบบ มีนู่นนี่นั่นให้ทำแล้วก็มีคนมากวนแล้วก็มีคนที่ฟาร์มที่เดียวกันมาแย่งกันด้วย นี่แหละคือความยากของคน เล่น Blox Fruits เนี่ย ก็ไปรับชมกันเลย เรามาถึงเกาะลิงกันแล้วนะครับผม นี่คือผม set home point ไว้แล้วนะ ก็ รับชมไปรับชมกันเลยนะครับว่า <gasps> sorry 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 พอดีเพิ่งตื่นนะ <coughs> เอาละครับผมว่า ไปดูเลยเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปจนถึงแบบตอนที่ไปฆ่าบอสลิงเลยนะ ตอนนี้ผมปรับภาพกากแล้วเราถึงเวล20แล้ว ในเวลาไปตีบอสลิงแล้วสินะ บอสลิงหน้าโง่ เอาตก ก็ขึ้นทางนี้เลยแล้วกัน โอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากตีบอสลิงนะ ก็ใช้ที่โกงๆนิดหน่อย แต่ว่าที่โกงนี้ไม่สามารถใช้กับผลบอมได้นะครับผมก็ ถือว่าเสียดายนะ มันจะใช้ที่โกงซะแล้ว โดเสียดายว่ะ เอาไม่เป็นไรแล้วผมก็โดนลูกหลงใครตายก็ไม่รู้ ไปดูคลิปกันเลย ตูม แล้วผมก็เหยียบออกมาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บอ้าวต่อยไม่โดน ต่อยวืดซะงั้น แล้วต่อยมันแล้วก็หลบหนีนี่แหละคือสเต็ป ไอ้เจ้าบอสลิงหน้าโง่จะไม่สามารถสู้ข้าได้หรอก ข้าน่ะคือผู้แข็งแกร่ง แล้วก็มีคนมาช่วยผมนะครับผม แล้วเวลผมก็ขึ้นฟรีๆเลยนะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะ เขาอาจจะไม่ใช่คนไทยก็ได้นะ เราไปดูการเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ตีบอสลิงอีกครั้ง เอาละครับก็มาถึงตอนที่เราตีบอสลิงแล้วนะ โอ้ยผมโดนลูกหลงมัน ย่าหลบมา โอ้ยนะแกนะแกโดนระเบิดไปซะตูม โอ้ยมันไม่ตาย อย่าระเบิดตู้มแล้วผมก็ต้องลงไปข้างล่างไม่สิผมควรจะลงไปข้างล่าง เอากด ตู้มระเบิดอีกครั้ง ผลระเบิดนี่มันแรงมากเลยนะครับผมขอแนะนำให้ใช้เลยนะ มันฟาร์มง่ายด้วยนะครับผมสำหรับบอทธรรมดานะสำหรับบอท ยากกากตดเลย เอาละตูม แกนะแก ผมก็ตกใจนึกว่ามันหายไปไหนแล้วผมก็ โดดลงมันอีกแล้วโดนมัน เนี่ยมันเกือบจะโดนมันเซ็ตยอจนตายแล้ว กูหอบ กูนี่หอบเหมือนกูลงไปต่อสู้จริงๆนะ ตูมระเบิด แล้วผมก็ต่อยมันแล้วผมก็ทุบ เอาไม่ทุบเหรอ sorry พากผิด เนี่ยระเบิดตู้มอีกครั้ง แล้วผมก็แดนมาอีกฝั่งหนึ่งนี่แหละคือเทคนิคสำหรับคนใช้ผลระเบิดนะ ไม่ทุบพื้นเลยเหี้ยกอริลล่าหน้าโง่ นี่ราชาวานอนซุนงอขุงป่ะนี่ซุนงอขุง นำมาทุบแล้วอ่ะฮะโดนมุกตลอก โดนมุกหลอกแล้วเจ้าโง่ เดี๋ยวนะ โอ้กูลืมใช้ผลระเบิดปิดฉากเอา อันนี้ แล้วตัดไปตอนอยู่กับบากี้เลยแล้วกัน เอาละครับพอเราอยู่กับบากี้นะผมเนี่ยจะไม่ ใช้เขาเรียกอะไรเลยนะ ผมจะไม่ set home point นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง warp ผมเห็นคนใช้ผลไหมว่าเดี๋ยวผมก็ต้อง warp ไปสุ่มผลอีกนะครับผมเพราะว่าผมอยากได้ผลที่ดีกว่านี้ นะครับผม เราไปดูคลิปกันเลยนะคลิป ผู้ชมแนะนำผมด้วยนะว่าจะเร่งความเร็วหรืออะไรดี แต่คลิปแรกผมจะเอาเป็นเร่งความเร็วกับตัดผสมรวมกันไปเลยนะครับผม เอาละครับนี่คือวิธีการในการฟาร์มของผมนะคือผมจะตีมอนรวมกันนะครับผม ไอ้นี่ผมก็จะ ใช้ skill ผลบอมนะฮะจากกลางอากาศนะครับผมเพื่อไม่ให้โดนตีนะครับผม ก็จะประมาณตามที่คลิปเห็นเลยนะ อย่าตูม มันการฟาร์มที่ง่ายมากนะครับผมก็ ผมใกล้จะเวล50แล้วนะเราตัดไปตอนที่อยู่เกาะลิงกันเลยนะครับว่าผมจะสุ่มได้ผลอะไรกัน เอาละครับตอนนี้ ผมอยู่เกาะลิงแล้วนะก็ ผมว่าผมต้องตายก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนพวกนี้มันฆ่าตอนที่ผมสมมุติผมได้ผลดีๆ เนี่ยผมพยายามยืนบนลาวาเพื่อให้ผมตายนะครับ แล้วก็จะมีคนมาฆ่าผมอยู่หนึ่งคนนะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับผม น่าจะเป็นผลแมกมาแหละ ไม่สิ ใช่ผลแมกมา เอาละเราไปสุ่มผลกันเลย เราต้องได้ผลดีๆแน่ๆเพราะว่าดวงช่วงนี้ผมน้ำมันดีมากๆ เราก็จะสุ่มผล แล้วที่ผมบอกกับเจ้า บอกคนผิวดำว่า ถ้ามึงไม่ให้ผลดีๆกับกูกูจะระเบิดบ้านมึง แล้วผมก็กด สุ่มไป ซึ่งดูสิมันให้ผลซ้ำ ผมขอโทษด้วยที่บอกว่าวันนี้ผมดวงดีพอดีของมันจะมาส่งแล้วนะ ผมดวงดีผมขอโทษไอ้สัตว์ดวงไม่ดีเลย นะผม ก็ ไปดูตอนที่ผมแบบ ไปดูตอนที่ผมเวลประมาณ60เลยนะครับ อันแน่ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมผมมาถึงมาอยู่ตรงนี้วะ ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยแบบกดหยุดแล้วก็กดหยุดคลิปนะฮะแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลยทีนี้ผมก็ได้ผล มาแล้วเขาก็ให้ผลซ้ำผมมาอีกผมได้ผลแมกมานะครับผมแล้วผมก็กินผลแมกมาเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผม ผมกินผลแมกมา แล้วก็ให้ผลบาร์กี้ผมก็เลยเก็บไป ถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกัน ผมจะไม่กินให้เขาดูนะ ผมรู้ว่าเขาจะจ้องให้ผมกินแต่ว่า เขาไม่รู้หรอกว่าผมรู้ทุกอย่าง <laughs> เราไปดูผมฟังมาเลยนะโอ้ท่านผู้ชมก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่า คลิปต่อไปนี้มันถูกตัดนะครับเพราะว่าไฟล์คลิปผมมันเสียนะฮะ ไฟล์คลิปมันเสียเพราะว่าอะไรเพราะว่า ผมนั้นได้กดเล่นไปแล้วแอป เห็นไหมแอปที่อยู่ด้านขวาน่ะที่มันเป็นรูปไอ้กล้องวิดีโอนะครับมันหายถ้ามันหายก็คือไฟล์ผมคลิปมันจะเสียหายแล้วพอกดซ่อมแล้วมันซ่อมให้นะแต่มันเอามาตัดต่อไม่ได้ มันคือปัญหาของผมหนักๆเลยแล้วผมก็ขอจบ EP นี้ไปเพียงเท่านี้เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะ ผมก็ไม่รู้เป็นคนที่เท่าไหร่นะที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ย อาจจะคนที่สองก็ได้นะเพราะว่าผมมีไอดอลเป็นคนเล่นในโทรศัพท์ด้วยนะแต่เขามีคอมนะแต่ผมนะไม่มีคอม ขอโทษด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดตามผมด้วยล่ะเพราะว่า ช่วงนี้โศกังมากไม่มีเชี่ยอะไรทำเลยนะก็จบคลิปแล้ว